โอ้ เป็นเจ็บเนื้อเจ็บคิงยังสิไข้เนาะ ฝนตกมื้อสองมื้อเฮ็ดเวียกตากฟ้าตากฝน ลูกก็จะไปไสเหน่งเอ้ยเหน่ง เหน่งเอ้ย มาหาพ่อจะเข้าได้ละ
เอาพอ พ่อ เป็นยังไง
กูว่าถ้าได้ตายมันมาให้ตอนนี้
ครับไปเลยพ่อ
ส่งเจ็บเนื้อเจ็บคิงแล้วล่ะ
บ่สำบายบ่
ส่งที่สลับฝนตกขึ้นเฮ็ดเวียกฟ้าฝนสองมื้อแล้วบ่สบายโตยังสิไข้
มียาบ่นี่
ว่าท่านไม่นี่แล้วผมพ่อลุกขึ้นแน่พ่อจะบอกตัวยายพ่อ โอ้ย
นี่เราบอกว่าอย่าหักโหมหลาย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อยู่ ที่แล้ว เตะผมไปเอายาอยู่ไสเนี่ย
พุ่นละอยู่อนามัยบ้านเฮาพุ่นละ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมั่วสวนก็ทันแล้วอยู่
เอาคันพ่อบ่ไปนำหมอเขาสิให้อยู่บ่
พ่อ เอาบัตรพ่อไปเอาบัตรพ่อไปเด้อ ว่าอยากแก้ไขว่าเป็นเจ็บเนี่ยเจ็บคิงจังซี่ล่ะ
ไข่เนาะ เอาสั่นผมไปได้พอ
ไปพ่อไปเด้อลูกเด้อ
หาเด้อหาเด้อ
พ่อสินอนท่าพ่อสินอนท่า
หาจะกล้าเด้อพ่อเด้อพ่อ ไปก็ได้พ่อเด้อ
พ่อสินอนท่า
พ่อ แต่น้ำไม่ก็อยู่ไกลๆ พ่อ พ่อ โอ้อยู่ทางพุ่นติ พ่อ ไปยามาแล้วนี่
เอาอย่างนั้นสิละ
ยามาแล้วโอ้ยลูกขึ้นมากินยากัน
โอ้ยบ่ได้ไข้โดนหลายปีแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แต่ว่า
เอามาแล้วเราเป็นไปทั่วลูกเอ้ย
หมอเขาให้ยามามีแต่ว่าให้กินก่อนนอน
เอานอน
ครับผม
บ่มียาหลังอาหารบ่มียาก่อนอาหารบ่
หมอเขาให้มาแต่จังซี่เด้พ่อ
ใส่บัตรพ่อเอาบัตรพ่อมาไว้
อ๋อมัดไว้พ่อเอา เป็นจังไดไข้ขึ้นบ่
บ่แล้วบ่ทันได้กินหวานกินยาไข้เลยกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วก็เลย
เขาเรียบร้อยแล้ว
อยากนอนเลยนอนเลย
พ่อเลยสินอนติเนี่ย เอาพอดีละหมอให้ยามา
<coughs> ยาหยังก็ยาก่อนนอน
ยา ก่อนนอน
แก้ไข
เอา
เดี๋ยวเอามาเอาน้ำไม่พอ
เดี๋ยวสิป้อนดอกเอา
<coughs> น้ำจังเนาะ โอ
นี่แล้ว
้ สิละ เวียกหลายเวียกหลายช่วงนี้เวียก
นี่แล้วเอ็ดเวียกบ่เบิ่งเจ้าของ กินยาแล้วเป็นจังไดให้ไป
ไข้แมวถึงว่าจะกินไข้ เดี๋ยว สั่งความจังหน่อย
ครับพ่อ
พอไข่ ส่วนนั้นหลายๆ หดน้ำไม่พอเด้อ พ่อสิไปลกหญ้าอยู่ ต้นมะขามเทศนั่นล่ะลกหญ้าให้พ่อ
โอ้ ครับครับ เดี๋ยวจะไปเอ็นให้พ่อ
ครับเดี๋ยวก่อนนอนก่อน
ฮะ เดี๋ยวอย่าเฝ้าพ่อ อย่าเฝ้าลุกขึ้นมาก่อน
ไม่อย่างอีก
อย่าเฝ้านอนพ่อจะนอนแต่ กินยาอีกกินยาอีก
อย่ายัง
หมอเขาบอกมาเขาย้ำมาเลย
วางเลย
คันยังไงพ่อจะเศร้าต้องกินยาก่อนนอน
อย่าก็นอน
แม่นเอากินอีกกินอีก
โอ้
ต้องกินยาก่อนนอน
มาก็โอ้
มันสิบ่เศร้า
อย่าก็นอน
หมอเขาย้ำมาเลยหมออยู่อนามัยเขาย้ำมาเขาย้ำมา กิน
2 เม็ดเลย อย่าก็นอน
ให้ไป
อ๋อท่านใครกูท่านได้นอนอยู่ เอ้า จะเริ่มอีกเรื่องนึงแล้ว
ครับพ่อ
น้ำอยู่สามันส่งสิบก สูบน้ำขึ้นมาใส่สาเฮา
โอ้ครับครับได้
สูบน้ำมาใส่สาเฮาปลามันตาย แล้วก็สูบน้ำใส่สา สูบน้ำใส่สาแล้วก็นั่น เดี๋ยวลูกเด้อ
ครับผมครับผม
พักผ่อน
พ่อ ยังอยู่ที่ไหน
นอนกันนะ
เดี๋ยวพ่อจะนอนสิ
นอน
โอ้ยอย่าเฝ้านอนอย่าเฝ้านอน
ยังอีก
ขันนอนมากินยาก่อนกินยา หมอเขาย้ำหมอเขาย้ำ หมอเขาย้ำ
ย้ำว่าเลย
หมอเขาย้ำบอกว่า กันยังไงพ่อเจ้าเศร้า ต้องกินยาก่อนนอน
ยาก่อนนอน
พ่อจะได้เศร้าเร็ว
ที่สามกู ยาก่อนนอน
ๆยาก่อนนอนครับ
โอ้ยนอนมาแล้วกู หมอมาว่าอะไรอยู่นี่
หมอเขาย้ำมาคักเลยผมฟังหักเลย
มันว่าไหน
คันยังไงพ่อเจ้าเศร้านี่ ต้องให้กินยาก่อนนอนตลอด
เม็ดที่สามนี่
ครับผม
โอ้ย เสียความหมอแล้ว
เนี่ย เสียความหมอแล้วยังค่อยเศร้าพ่อหมอเขาย้ำมา ให้ไปพ่อ
กูจะมาไข้หรอก กูจะเป็นคุมยากูนี่ละ3 เม็ดแล้ว
เป็นจังไง
หมอมัน ฟังผิดฟังผิดเลย
หมอบอกยังไงเนี่ย หมอย้ำคักย้ำเนี่ย ย้ำบอกว่า คันอยากให้พ่อเศร้า ให้กินยาก่อนนอน
อยากกินยาก่อนนอน
แม่น
อ๋อเอาก็สั่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแทนพ่อ
โอ้ครับผม
พ่อนอนพักผ่อนได้ข้าวกัน
ครับครับครับ ฮะ
นอน
พ่อสินอนอีกเดี๋ยว เอาเดี๋ยวกินยาก่อนเดี๋ยว
นอน
อย่าเฝ้า
มันจะมากินยากินนี้ก็ต้องกันเนี่ย
หมอเขาย้ำมาจังซั่น
หมอบ้านไหนหมออนามัย
ต้องเสียหมอ แม่นเขาย้ำมาว่าซั่น
โอ้มันเป็นผู้จังไหนหมอ มันบอกว่าไหน
หมอผู้หญิงไหมเขาบอกว่าต้องกินยาก่อนนอนพ่อจะค่อยสิเศร้าแม่น
กินยาก่อนนอน กูนอน3 เที่ยกูกินยาก่อน3 เม็ด
แม่น
กูจะว่าได้ตายย้อนไข้หรอก กูตายย้อนยากูมึงละ
หมอเขาบอกว่าซั่นพ่อ
พากูไปมึงดู พากูไปเบิ่งหมอมึงดูมันเป็นผู้จังไหน
ไปอนามัยเลยติ
กูเศร้าไข้แม่ลงเศร้าไข้แล้วกูจะไปเบิ่งหมอ
พ่อเศร้าแล้วติ ไปมา